สวัสดีครับ นักเรียนแผนกวิชาการบัญชีบช201 แล้วก็บช202นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาเรียนเรื่อง การบัญชีภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ซึ่งรายวิชานี้เป็นรายวิชาที่สำคัญมากๆนะครับเพราะใช้ในการยื่นภาษี โดยเฉพาะ เมื่อเราเข้าสู่วัยทำงาน นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลย ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับ จะมีอยู่5หน่วยหลักๆนะครับ5หัวข้อเนาะ ประกอบไปด้วย1เนี่ยเป็นประเภทนะครับของภาษีอากร2เนี่ยจะมีองค์ประกอบของภาษีอากรนะครับแล้วก็3ผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะครับ4ผู้มีเงินได้พึงประเมินเริ่มต้นที่จะต้องยื่นและ5นะครับแหล่งเงินได้และที่อยู่ ภาษีอากรนะครับจะแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ 1 ภาษีทางตรง ภาษีทางตรงเนี่ยจะไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้บริโภคได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่เราเนี่ยจะต้องชำระด้วยตัวเองเท่านั้นไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้บริโภคได้2นะครับภาษีทางอ้อม ภาษีนี้เนี่ยสามารถผลักภาระไปให้ผู้บริโภคได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี1เนี่ยแวตนะครับ อย่างเราไปทานอาหารนะครับในภัตตาคารเนี่ยก็จะมีแวตนะครับหรือว่าไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าก็จะมีแวตบวกเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็น ภาษีสรรพสามิตอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมี ผลักภาระไปให้ผู้บริโภคได้นะครับเหล้าบุหรี่นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นหัวข้อที่2องค์ประกอบของภาษีอากรนะครับจะมีทั้งหมด6องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่1นะครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะครับ จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะครับ2ฐานภาษีนะครับจะต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ3นะครับก็จะเป็นอัตราการเสียภาษีนะครับก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อย่อยได้แก่ 3.1 อัตราภาษีก้าวหน้านะครับ 3.2 อัตราถอยหลังและ 3.3 นะครับอัตราคงที่4นะครับวิธีการเสียภาษีอากร ก็จะซอยย่อยนะครับเป็น3หัวข้อย่อยได้แก่ 4.1 การหักภาษีณที่จ่ายนะครับ 4.2 การประเมินตนเองและ 4.3 นะครับการประเมินโดยเจ้าพนักงานประเมิน 5. การหาข้อยุติทางภาษีนะครับ สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการได้ภายใน 30 วันนะครับ หากไม่เป็นที่พอใจนะครับ เราสามารถยื่นฟ้องต่อศาลภาษีอากรได้นะครับ 6 นะครับ การบังคับคดีนะครับ ก็จะมี 2 โทษหลักๆนะครับ ได้แก่โทษทางอาญานะครับ ก็จะเป็นจำคุกและปรับ ต่อมานะครับจะเป็นโทษทางแพ่ง โทษทางแพ่งเนี่ยก็สามารถยอมความกันได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการเสียเบี้ยนะครับ ตามกฎหมายที่กำหนด หัวข้อถัดมานะครับ หัวข้อที่ 3 ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ก็จะมี1นะครับ บุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือ คนที่มีรายได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ที่คลอดออกมานะครับ ตั้งแต่แรกเกิดเป็นทารกจนตายเลยนะครับ ก็คือคนที่มีหน้าที่เสียภาษี เรามาดูตัวอย่างนะครับสำหรับผู้ที่จะต้องยื่นแบบชำระภาษีนะครับ ตัวอย่างที่1เนี่ย กนกวรรณมีเงินได้นะครับ เป็นเงินเดือนเดือนละ 30,000 บาท ย่อมมีหน้าที่นะครับ ยื่นแบบเสียภาษี ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่2 กอบเกียรติเป็นผู้ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ แต่ว่ากอบเกียรตินั้นนะครับ มีเงินได้จากค่าเช่าที่นะครับ เดือนละ 10,000 บาท ย่อมมีหน้าที่นะครับ ยื่นแบบเสียภาษี โดยให้ ผู้อนุบาลเป็นผู้ยื่นแบบเพื่อเสียภาษีแทนกอบเกียรตินะครับ ต่อมาตัวอย่างที่3 เกรียงไกรนะครับ อยู่ต่างประเทศ มีเงินได้จากการเช่าที่ดินนะครับ ปีละ 100,000 บาท ย่อมมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ โดยให้ผู้จัดการกิจกรรมนะครับ เป็นผู้ยื่นแบบเพื่อเสียภาษีแทนเกรียงไกรนั่นเอง ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีนะครับ ปีถัดมานะครับ ผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายนะครับ จะต้องยื่นแบบภาษีเพื่อชำระภาษีแทนผู้ตายนั่นเองครับ ต่อมานะครับ จะเป็นกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง หาก ผู้ตายนะครับ ตายก่อนยังไม่ได้จัดการมรดก และมรดกนั้นเนี่ย ก่อให้เกิดเงินได้พึงประเมิน ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็จะต้องยื่นแบบภาษีเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ ก็คือบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปตกลงนะครับ เพื่อทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ จะต้องมีหน้าที่ ยื่นแบบชำระภาษีตามกฎหมายกำหนด ถัดมานะครับ หัวข้อที่4นะครับ เกณฑ์เงินได้พึงประเมินขั้นต่ำที่จะต้องยื่นนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ1นะครับ40วงเล็บ1ก็คือเรื่องเงินเดือนนะครับ กรณีที่ไม่มีคู่สมรสนะครับ ต้องมีเงินได้พึงประเมินเกิน 120,000 บาทนะครับ กรณีมีคู่สมรสนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องมีเงินได้รวมกันเกิน 220,000 บาทนะครับ 2 กรณีทั่วไปก็คือ 40 วงเล็บ1ถึง 40 วงเล็บ8นะครับ กรณีไม่มีคู่สมรสนะครับ จะต้องมีเงินได้พึงประเมินเกิน 60,000 บาท กรณีมีคู่สมรสนะครับ ทั้งสองเนี่ยจะต้องมีเงินได้พึงประเมินรวมกันเกิน 120,000 บาท 3นะครับ ผู้มีเงินได้ที่เป็นกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะครับ ต้องมีเงินได้พึงประเมินเกิน 60,000 บาท และ 4 ผู้มีเงินได้เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ต้องมีเงินได้พึงประเมินเกิน 60,000 บาทนั่นเองครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าการเรียนในครั้งนี้เนี่ย นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม